ที่ 2K ปรับตามนี้ ก็คือเลือก preset เป็น Ray Tracing แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น High 3 Gig แต่เป็นลด Shadow Quality ลงหน่อยหนึ่งไปชนะหรือแพ้วัดกันไปเลย ยากมากกดข้ามไปเลยไม่ต้องดู
Wrecking ball.
นี่แน่มาดิ ยิงธนูมาดิ มา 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 ไปแอบตรงนี้แหละ ฮ่าฮ่า การเล่นอย่างลื่นนะบอกเลย อุ้ยอีห่านี่แอบยิงกูเหรอ เฮ้ยลบ โอ้ยปาระเบิดใส่ แกตัวร้ายอื้ออื้ออื้อ ทำอะไรทำอะไรปาอะไรฮะขาดไปเลย ขาดครึ่งเลย ปาระเบิดปาขวาน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แพ้แบบน่าเกลียดมากเลยเร็วมากเลยเอาใหม่เอาใหม่อันนี้โหมด professional นะครับมันยากหน่อยนึง ไม่หน่อยยากมากเลยแหละสำหรับผม บ้าจริงๆ สวมก่อน แล้วก็ reload กระสุนรอไว้เลย อันนี้อ้าวทำไมไม่มีอ่ะ ทางไหนวะ ทางนี้แหละ เฮ้ยไม่ใช่ ทางนี้ ไปไปเอาใหม่เอาใหม่ เก็บของก่อน ไม่ต้องมาเรียก เรียกทำไมมาดูรูนี้จบ ดูเสร็จข้ามไม่ดูแล้วก็ไปเก็บของ สู้ใหม่สู้ใหม่เอาใหม่นะ เมื่อกี้แพ้เร็วมากเลยนี่ต้องตั้งใจกว่าเมื่อกี้ มาตั้งใจ จะได้ผ่านนาทีไปกดข้าม เอ้ย นี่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  damage ที่รุนแรงคือการจัดการศัตรูที่เร็ว ปึ๊บ มาแล้วไอตัวเล็ก ล้มไปซะ ตัวเล็กหนีไปไหน ไปกับเพื่อนมึงเลยนี่ไงเราระเบิดไปซะ มาเข้ามาเข้ามายิงกระหน่ำยิง มาดิ จะขึ้นแล้วขึ้นไปทำไม นี่ไงนี่ไงไอหมูมา ไอหมูสกปรกนี่ไงไอหมูสกปรกเล่นข้างหลังเล่นข้างหลังต่อข้างหลัง ไม่เล่นซึ่งหน้าเหรอ เฮ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยตายเปล่าวะเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยชุบชับชุบ มาไม่ทานแล้วหันมาแล้วไอหมูมา หมูมาแล้วช่วยด้วย เก็บของเก็บของ หมูอยู่ไหนมาดิยิงขายิงกระบาล ไอหมูมานี่ไงหมูเหรอ ไอหมู ฮึบหลบ ปักหลบ มันวิ่งมาแล้วเรากับมันใครวิ่งเร็วกว่า มันมาแล้ว อือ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 เฮ้ย อืออืออือ เออกูหลบบนนี้ยังขึ้นมาดิ โอ้ย ตายซะเถอะไอหมูมันอยู่ข้างล่างมันไอ้นี่เราไม่ได้เว้ย มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว มันตกลงไปแน่เอาเดี๋ยวหมุนไปดิเฮ้ยใครวะ มายังไง นี่ตายซะ ตายซะเถอะ ไม่ตายไม่ตายเหรอ ตายยัง เอออึดหายขนาดนี้ เก็บของ เฮ้ยมันมาอีกตัวป่ะ เฮ้ยไม่นะ อย่าลบธนู โอ้โหยังยิงสองดอกอีก เสียงมันมาอีกแล้วอุดอุด ขอกขอกอุด มาแล้วไอ้อุด มาตามมาตามมา ตามมาเลย มาดิ นี่ไงตามมาปับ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 ใส่หนักเตะด้วยเตะ หมด ช็อตกัน นี่ไงอุ้ยไอ้ห่ามังทีบ ลูกแล้วเพื่อนมันมาเต็มเลยเดี๋ยวคราฟของก่อน ปืนกล ปืนขอก หนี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 มันมาแล้วเอ้ยไอ้ห่านี่ยิงแล้ว หนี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 โอ้ยเฉียดกระบาล ไอ้ล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบไอ้ตกอุ้ยเอ้ย เอ้ย
Body armor's not looking great.
เอ้ย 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 เปิดแสงป้าแม่งเลย เอ้ยเออ
These people don't learn.
เตียบ ยา อย่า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 เอ้ย เฮ้ย อะไรมึงไว้นั่นน่ะ ได้เดี๋ยวเก็บมึงก่อนก็ได้ เจอกันหน่อย ตายซะเฮ้ย มึงลงไปเลยอ้าวเฮ้ย โอ้โหชิบหายแค่นี้กูยังยากไม่พอเหรอ มึง ลงไปเลย อุ้ยยิงผิด อุ้ย เดี๋ยวสู้ไงอ่ะ หมดแล้วอ่ะ ไอห่าไม่มีเหลือแล้ว เอ้ย เอ้ยเอ้ย อุ้ยอุ้ย อย่าเอาระเบิดไป หลบหลบเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเลิกเล่นเลยแม่งยากเกิน เลิกดีไหมหรือว่าเอาอีก ยอมไหม อีกทีนะถือว่า test เป็นบอร์ดเนาะ นี่ใส่แรมไป4แถว DDR4 นะครับ เมนบอร์ดนี้ใช้กับ CPU Intel i7 เอ้ยไม่ใช่ Intel LGA 1151 V2 ก็พวก Gen 8 Gen 9 นะครับ ไปลุยกันใหม่ ตาท้าย ถ้าแพ้ก็เดี๋ยวมาดูสินค้าเลยสภาพสวยจัด สวยจัดจัด ไป สวยจัดจัดแต่เล่นไม่ผ่าน โคตรยาก
Leon!
เรียกทีไรไม่เคยรอดแต่แอดลี่เรียกนี่คือเป็นลางและลางว่าไม่รอดแน่ ไปข้ามฉาก ไปไม่ต้องดู กดไปเลยกดนี่ไปเลยดีกว่าโชว์ ไม่เก็บของก่อน
A wrecking.
เรียบร้อยหนึ่งตัว ล็อกหลบเตะ เก็บ วิ่งให้ดี ยิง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 โอ้ยข้างหลัง เข้าตรงนี้ก่อนตรงนี้มีที่ของ เก็บ
Gonna take more than that. One more time.
ตายไปซะระเบิดในมือมึงอ่ะหล่นไปซะ มาดิ เข้ามาเลย ขึ้นไปทำอะไร เตะ เดี๋ยวมันปาขวานใส่ระวัง โอ้ยแย่แล้ว โอ้ย อุ้ย ตัวเล็กไอตัวเล็กสองนัดพอมึงอ่ะ เฮ้ยตายห่าแล้วแอชลีย์ร้องแล้ว โอ้โหขวานลอยเป็น300เหรอ เสียบไอ้ห่านี่ก่อน ลงมา ลงมาเหรอ ลงมาเหรอ เฮ้ย reload ก่อน ดูให้แน่ใจว่าเฮ้ย เฮ้ยวิ่งก่อน ล็อกลบ ควินนี่ ปุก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 ปักปักปักลบ มันมาแล้ว ติดบั๊กติดบั๊ก นำกะนำ ตายหามาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า อย่าโอ้ย แย่แล้วกิน ความสู้ของเราต้องอดทน อย่ามันตายแล้วเนี่ยมันตีอย่างนี้
Body armor's not looking great.
มีช็อตกัน8นัดมาเลย กินนี่ก่อน หมุนกี่รอบกี่รอบไป โอ้ยไม่ไหวยาก ออกไปดูตัวสินค้ากันนะครับ สินค้าดีเลย ติดฉากนี้อีกแล้ว ออก Exit เลย ก็ดู CPU Z สักนิดเนาะ บอร์ดสวยครับงานดี งานนุ่ม CPU ที่เอามา test ก็ i7 9700K นะครับ8 Core 8 Thread Mainboard เป็น TUF Z370 Plus Gaming จาก ASUS BIOS เป็น 3004 ตัวล่าสุด DDR 4 32 กิกก็คือแถวละ 8 เนี่ยแถวละ 8 4 แถว กราฟิกก็ 3080 ครับ ไป shutdown นี่คือการ shutdown นะครับ shutdown แล้ว บอร์ดใบนี้ได้ test สักที วางอยู่บนเขียงนานมาก อุณหภูมิ CPU ก็จะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้ CPU ที่ราคาไม่แพง แค่ test ไป เพราะว่า มันต้องใช้แล้ว test ใช้แล้ว ล้างใช้แล้วล้างเงี้ย ถ้าใช้แพงก็ต้นทุนจะสูงมาก ก็ใช้ไปก่อน แต่อนาคตก็ว่าจะเปลี่ยนไปใช้แบบอื่นเหมือนกันนะ แต่มันยังมีอยู่ไง หลอดสีทองอ่ะ ตอนนี้ก็ลดราคาไปแล้ว เนี่ย แบบเนี้ย มันนำไฟ 3.05 เอ้ย ไม่ใช่นำไฟ นำอะไรวะ นำความร้อน 3.05 โอเคครับ นี่ก็ 3080 ที่แกะ อันนี้ทา MX4 ไป นี่ เย็นเลย ดีเลยลื่นเลย โอเคครับ 3080 RTX แล้วก็ยังมีซิลิโคนที่ยังไม่ได้ลองนะครับที่ซื้อมาก็จะเป็น นี่ ว่าจะลองอยู่แต่ก็ยังนะยังไม่ได้ใช้ สวยจังเลย แกะนี่ออกก่อน M.2 ใช้ดีหมดครับ NVMe นี่คือที่ใช้เล่นเกมตัวนี้ แล้วก็วางลงไปแบบนี้นะ แล้วก็ขันน็อตเข้าไป แย่ละ แย่ละรู้ไหมแย่อะไร อ๋อไม่แย่ละ แม่งตกใจหมดเลยนึกว่าน็อตหาย หายไปกันเลี้ยวเลยอะ น็อตหายไปนี่ราคาลงเลยนะ ไม่มี Armor เนี่ย เป็นน็อตที่ยาวนะ สำหรับ Armor เนี่ยน็อตยาวจริง ดูความยาวน็อตสิครับ น็อตล็อก Armor โคตรยาวเลย สวยจัดเลยอ่ะทับอะไรเนี้ย ทับกับออรัสนี่คือแบบชอบมาก ใช้ดีทนทาน เสถียรแข็งแรง ดีหมดเลยใบนี้ จะเห็นใบนี้หลายคลิปนะครับคลิปที่เอาประเทศการ์ดจอนู่นนี่นั่น อยู่ในช่วงติดพัน test การ์ดจอพอดีตอนนั้น นะ ให้หมดเลย นี่ที่ติดพัดลม CPU ผมใช้สองหัวเลยนะ พัดลม2ตัวเลยแล้วก็ตรงนี้เป็นพัดลมเคส จากนั้นก็ถอดแรมนะ ข้างล่างกดไม่ได้มันเป็นแบบว่าล็อกตายตัวต้องกดข้างบนนะครับรุ่นนี้แล้วก็ดึงอย่างนี้ ดึงแบบนี้นะ นี่ สีแถวสวยๆไป DDR4 วางไว้ ปิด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  ถอด24 พินออก เอาฝาหลังมาทาบดูก่อน ตรงว่าเนี่ย ดูสิ ตรงเป๊ะอ่ะ นี่คือความเข้ากันได้ของฝาหลังกับตัวเมนบอร์ดที่ดี จากนั้นก็เอา i7 ออกก่อน ที่จะให้ดูขา CPU อันนี้เอาไปเก็บก่อน i7 สำหรับ test ขาเมนบอร์ดไม่ใช่ขา CPU ขาเมนบอร์ดครับขารับ ดูความสวย งามขนาดเนี้ย โอ้โหดูดีเลยนะใบนี้ ป้องกันก่อน ป้องกันก่อนนะ ป้องกันเสร็จก็เปลี่ยนไปดูกล้อง3ไป ชัดๆบึบมาแล้ว มุม ดี มีเลข ลุ้นรางวัล งวดนี้ ไม่ใช่นะครับ เอาเลขอะไรไม่รู้ ต่อไฟ 4 พิน 4 พิน จ่ายไฟ 8 พิน EATX 12 โวลต์ LGA 1151 MOSFET เรียงอย่างสวยงาม North Bridge นี่ North Bridge ใช่ไหม นี่ South ใช่ไหม South Bridge ผมเรียกถูกไหม South Bridge North Bridge ระบายความร้อนดี มีตัวพัดลมอีก 1 2 3 4 5 พัดลม 5 ตัวที่ใส่ได้นะ 5.1 2 4 5 5 จุด หลังสวย เพจหลัง Back IO Panel สวย งานดี Z370 พัดนี่ขอบไม่มีรอย ใบนี้คุ้มงานดีงามมาก เสร็จแล้ว ก็จะทำภาพตรงนี้ ให้ไปอยู่ด้านซ้ายบ้าง 1 1 2 แชะ โอเคครับ คลิปนี้เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวจะเอาบอร์ดนี้ลงขายนะ รอทำโปรไฟล์ถ่ายรูปทำอะไรให้เสร็จสับให้ดีก็จะอยู่บนเว็บไซต์ผมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้ะ
เหมือนจะหายไป แต่ในใจยังคงไม่ลืม ความคิดถึงยังติดตรึง ยังคงหวนคิดคำหนึ่งถึงเธอ ถึงเธอ